อ่ะต่อมาอิทธิลิงครับ อิทธิยังไซรูปังมา รูปังอันว่ารูปอิทธิยังในอิทธิลิง อุทารนังอันว่าอุทาหรณ์ยถาเช่นอสุ อ่ะเพราะนั้น ทำเหมือนกันเลยนะ อสุครับ ด้วยสุดว่า อมุสะโมสะ ต้องแยกก่อนนะ ต่อมานะ เสสังรูปังอันว่ารูปที่เหลือ ยาคุสมังเหมือนกับ ยาคุสับ วิเศษโสยังตัดบทเป็นวิเศษโสกับอายัง อายังวัคคะ มานกถาอันว่าถ้อยคำ ที่จะ ถูกกล่าว นี้ วิเศษโส เป็น เป็นความแตกต่างกัน หรือเป็นรูป แตกต่างกันครับ อายังวัคคะมานกถาอันว่าให้คำที่จะ กล่าวหรือถูกกล่าว ข้างหน้านี้ ข้างหน้านี้นะ วิเศษโสเป็นรูป ที่แตกต่างกัน ปกติผมไม่ใส่นะครับที่อยากใส่นะ เขียนด้วยนะ ไม่จำเป็นต้องใส่ครับ ได้หมด ดูนะครับ อุทารนังว่าอุทาหรณ์ยถาเช่น อมุสา อมุสามาจากอะไรครับ วิภัตอะไรเนี่ย แปลงสาเป็น สาด้วย สัพพะโตนังสังสานังนะ ใช่ป่ะไม่ใช่ แปลงสาเป็นสาด้วย เออแต่ต้องตั้ง ตั้งอุชื่อ ละได้ไงเราอีกทีดิง เออ ตั้งอูชื่อป่าด้วยเตอิทิคยาโอหลังจากอูชื่อป่าแปลง สาเป็นสาด้วยข้าปโตสมิงสานางสัง สาเพราะสา อาเทศลงสาอาคมด้วยสังสาสเวกาวุจเนสุจะหนังสือเป็น เป็นอะไร เป็นอุชื่อละเนี่ยนะนี่ทีดิงเนี่ย ลองตามเขานะ เสือ ใช่ป่ะ อมุยาศัพท์เดิมคืออมุหลังอมุลง สะ สะเจถีวิภัตด้วยสัมปทานเนจาตุถี ตั้ง อุชื่อ ปะ ด้วยเตอิติขยาโปหลังจากอุชื่อปะแปลงสาเป็น ยาด้วยปโตยาสำเร็จรูปเป็นอมุยาแก่นู้นนะอมูสังมูสานังก็เหมือนกับปุงลิง ผ่านนะครับตรงนี้นะแปลงนางเป็น สังสานังด้วยสัพพโตนางสังสานังเพราะ นางวิพัฒน์ สีขาอูเป็นอูด้วยสุนางเฮสุจะถูกไหม เคยเป็นมาก่อนไง ต่อมา มันจะมีไม่ว่านะมันจะมีฉัตรถีไม่ว่านะครับ เพราะฉัตรถีเหมือนกันไหม กันมันจะมีมีแค่อมุ อมุยาอมู หิอมูพิอมุหิอมุหิเออ เห็นไหมง่ายแล้วอมุสังศัพท์เดิมคืออมุรามุลงสมิงสตมีพัดด้วยโอกาเสสตมี ตั้งอุชื่อปะด้วย เตอิติคยาโปหลังจากอุชื่อปะแปลงสมิงเป็น สังด้วย ข้าพโตสมิงสานางสังสาเพราะสังอาเทศลง สาอาคมด้วยสังสาสเวเกาเจเนสุจะสำเร็จรูปเป็นอมุสังอมุยังก็ ลงสมิงมานะครับด้วยโอกาเสสัตตะมีตั้งอุชื่อปะด้วย เตอิติคยาโปหลังจากอุชื่อปะ แปลง สมิงเป็นยังด้วย ข้าพโตสมิง ยังวานะ แล้วในนู้นเป็นต้นนะต่อมาอมูสุก็ลงสุครับ ด้วยโอกาเสสมีแล้วก็เพราะสุวิภัตติคะอูเป็นอูด้วย สุนังหิสุจะ จะจบแล้วนะครับ ไม่มีนะ ไม่มีเสียงสั้นเนอะ ไม่มีเสียงสั้นเลย เห็นนะ ของอาจารย์ก็ได้เหมือนกันน่ะ ทีเนี่ยที่ถ้าไม่เขียนน่ะ เหมือนกันนะ มันก็ตาติยาไง ใช่ป่ะ จะถีก็เหมือนกับจาตุถี เนี่ยนี่การการเขียนไหมบอกข้างหน้าข้างหลังก็รู้ ถ้าอยากถ้าอยากนี่นะ อยากจะได้เนื้อความเอาข้างหน้ามาแปลครับ เพราะนั้นเวลาเรียนหรืออ่านพระสูตรอ่ะ ให้อ่านตั้งแต่ข้างหน้ามา ข้างหลัง ถ้าอ่านตรงกลาง เขาไม่เขียนแล้วรู้เรื่องไหม นั่นแหละที่บอก ทีลิงนะอ่ะบริกรรมครับ อามุสัทธาปทมารานุนอิทธิลิงเอกวัจนะพาหุวัจนะปทมาอสุอามุอามุโยดุติยาอามุงอามุอามุโยตติยาอามุยาอามุหิอามุเพจตุถิอามุสาอามุยาอามุสังอามุสานะปัญจมีอามุยาอามุหิอามุภิชาติอามุสาอามุยาอามุสังอามุสานังสัตตมิอามุสังอามุยังอามุยาอามุสุ เราไม่มีนะมีไหม มุยาสัตตมีอ่ะ ไม่มีนะ ไม่มี ได้เหมือนกันแหละ ไม่ไม่ไม่ ไม่แตกต่างกันมากนะก็ถือว่าโอเคนะครับ ทำตัวรูปอสุครับ อสุศัพท์เดิมคืออามุรังอามุลงสีปฐมาวิภัตด้วยริงคเทปฐมาแยกพยานามาออกจากสระอุด้วยปุพพมาโตติตามาสารังสาเรนาวิโยชาเยเพราะสีวิภัตแปลงมาของอามุเป็นสาด้วยอามุสาโมสังรบสีวิภัตด้วยเสสโตโรปังคาสิปินำพยานาสาไปประกอบกับสระอุด้วยนาเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นอสุแปลว่าอันว่านูน ชัดเจนนะว่าเป็นอิทธิลิงเพราะว่า วิเศษยะเป็น อิทธิลิง ชุดละนะครับ อามูศัพท์เดิมคืออามูรังอามูลงโยวัตมาวิภัตด้วยริงคเทปตมาแยกพยานามาออกจากสระอุด้วยปุปามาโตติตามาสารังสาเรนาวิโยชาเยตังอุชื่อปะด้วยเตอิติคยาโปหลังจากอุชื่อปะแปลงลบโยวิภัตด้วยข้าปโตจาโยนังโรโปเพราะโยวิภัตที่ถูกลบแล้วที่ข้าอุเป็นอุด้วยโยสุกาตานิกาลโรเปสุทิคังนำพยนามาเปวกากาสระอุด้วยนาเยปรังยุเตสำเร็จโรเป็นอะมูแปลว่าอันว่านูนทั้งหลาย ตรงนี้ง่ายนะครับผ่านนะ อามุงศัพท์เดิมคืออามุรังอามุลงอังทุติยาวิภัตด้วยกรรมเททุติยาตั้งอุชื่อป่าด้วยเตอิติกยาโปหลังจากอุชื่อป่า อังเป็นนิกาเหตุด้วยอังโมนิกาหิตังชาระเปหิสำเร็จรูปเป็นอามุงแปลว่าซึ่งนูนทั้งเป็นต้นทั้งหลาย ไม่ใช่เด็ไม่มีทั้งหลายเลยซึ่งนู้นเป็นต้นครับเดี๋ยวนะ ติดทั้งหลาย นี่ทั้งหลายแน่นอนอย่างนี้ อาโมศัพท์เดิมคืออาโมรังอาโมรงโยทุติยาวิภัตด้วยกัมมเททุติยาแยกพยนามาออกจากสระอุด้วยปุปมาโตติตามาสารังสาเรนาวิโยชาเยตั้งอุชื่อป่าด้วยเตอิติกยาโปหลังจากอุชื่อป่ารบโยวิภัตด้วยข้าปโตจาโยนังโรโปเพราะโยวิภัตที่ถูกลบแล้ว อุเป็นอุด้วยโยสุกาตานิกาลโลเปสุติคังนำเยนามาเปวกากาสระอุด้วยนาเยรังยุเตสำเร็จรูปเป็นอามูแปลว่า ซึ่งโน้นทั้งหลายเป็นต้นอามุโยลงโยสำเร็จรูปเลยนะครับ อามุยา อามุยาศัพท์เดิมคืออามุรังอามุลงนาตยาวิภัตด้วยการะเนตติยาตั้งอุชื่อปะด้วยเตอิติกยาโปหลังจากอุชื่อปะแปลงนาเป็นยาด้วยปะโตยาสำเร็จรูปเป็นอามุยาแปลว่าด้วยนูนเป็นต้นอามุหิอามุพิศัพท์เดิมคืออามุรังอามุลงหิตติยาวิภัตด้วยการะเนตติยาแยกเพนามาออกจากสระอุด้วยปุปมาโตติตามาสารังสาเรนาวิโยชะเยเพราะหิวิภัตติคาอุเป็นอุด้วยสุนังหิสุจานามเยนามาเป็นประกอบกับสระอุด้วยนาเยรังยุเตสำเร็จรูปเป็นอามุหิ หลังจากริงทั้งปวงแปลงหิเป็นพิด้วยสมัยสมิงนางมาพิมีวาสำเร็จรูปเป็นอามูพิแปลว่าด้วยนูนทั้งหลายเป็นต้นอามุสาศัพท์เดิมคืออามุรังอามุลงสัจจุติวิภัตด้วยสัมปทานเนจตุเทตั้งอุชื่อปะด้วยเตอิติคยาโปหลังจากอุชื่อปะแปลงสาเป็นสาด้วยข้าปโตสมิงสานังสังสาเพราะสาเทลงสาอาคมด้วยสังสาสเวเขาจเนสุจะสำเร็จรูปเป็น อามุสาแปลว่าแก่ แก่นูนเป็นต้น อามุยาศัพท์เดิมคืออามุรังอามุลงสาจุติวิภัตด้วยสัมปทานเนจตุเทตังอุชื่อปะด้วยเตอิติกยาโปหลังจากอุชื่อปะแปลงสาเป็นยาด้วยปะโตยาสำเร็จรูปเป็นอามุยาแปลว่า แก่นูนเป็นต้นอามุสังอามุสานังศัพท์เดิมคืออามุรังอามุลงนางเจ้าที่วิภัตด้วยสัมปทานเนจตุติแยกเพนามาออกจากสระอุด้วยปุปมาโทติตามาสารังสาเรนาวิโยชาเย อืมนี่นี่เพราะ หลังจากสัพพนามแปลงนางเป็นสังเป็นสานางด้วยสัพพโตนางสังสานังเพราะนางวิภัตติข้าอุเป็นอูด้วยสุนังหิสุจานำเยนามาเป็นประกอบกับสรุด้วยนาเยรังยุเตสำเร็จรูปเป็นอมูสังอมูสานังแปลว่าแก่นูนทั้งหลายเป็นต้นอ่ะมันจะมีเหมือนกันครับ อ่านะ อธิก็เหมือนกันครับ สตมีอมุสังอมุสังศัพท์เดิมคืออมุรังอมุรงสมิงสตมีวิภัตด้วยโอกาเสสตมีหิตังอุชื่อปะด้วยเตอิทกยาโปหลังจากอุชื่อปะ แปลงสมิงเป็นสังด้วยข้าปโตสมิงสานังสังสาเพราะสังอาเทศลงสาคมด้วยสังสาสเวเกาจเนสุจาสำเร็จรูปเป็นอมุสังแปลว่า นายโน้นเป็นต้นอมุยังศัพท์เดิมคืออมุรังอมุรงสมิงสตมีวิภัตด้วยโอกาเสสตมีตั้งอุชื่อปะด้วยเตอิติกยาโปหลังจากอุชื่อปะแปลงสมิงเป็นยังด้วยข้าปโตสมิงยังวาสำเร็จรูปเป็นอมุยังแปลว่าในนู้นเป็นต้น ง่ายนะนิพพานนะครับอมุสุเลยอมุสุศัพท์เดิมคืออมุรังอมุลงสู่สตมีวิภัตด้วยโอกาเสสตมีแยกเพนามาออกจากสระอุด้วยปุปามาโตติตามะสารังสาเรนะวิโยชะเยเพราะสุวิภัตติข้าอุเป็นอูด้วยสุนังหิสุจานำเยนามาภวกากาสรุด้วยนาเยรังยุเตสำเร็จรูปเป็นอามุสุแปลว่าในนู้นเป็นต้น ทั้งหลายนะครับอ่ะดู